ช่วงนี้คนหาเครื่องประดับเจ้าสาวเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาในสร้อยเซตนี้ต้องบอกว่าสร้อยเซตนี้นะเป็นสร้อยที่ได้รับความนิยมเนี่ยเรียกว่าติดอันดับ1ใน 3 ของ petchpantra เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นทรงเพชรสไตล์มาลัยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าทำไมเขาถึงได้รับความนิยมเพราะว่าเพชรเนี่ยจะเป็นกระจุกดอกไม้แล้วก็เป็นมาลัยเล็ก ๆนะคะ บางคนรู้สึกว่าอยากจะได้ความอลังการ แต่ไม่อยากได้เพชรเม็ดใหญ่เกินไปนะคะ สวยเรียบหรูคลาสสิกนะคะ แล้วก็ดูไม่เยอะจนเกินไปพร้อมกับต่างหูนะคะ แล้วก็ต่างหูห้อยๆแบบนี้นะ อย่างนี้นะทุกคนจะทำให้ใบหน้าดูเรียวยาวนะคะเช่าเครื่องประดับเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ เริ่มต้นเพียงแค่ 3,990 บาทค่ะทุกคนก็สามารถที่จะใส่เครื่องประดับสวยๆในวันสำคัญของคุณได้แล้วนะคะ เห็นสร้อยเครื่องประดับเยอะขนาดนี้นะทุกคนแต่จะบอกว่าวันดีเนี่ยชอบมีตรงกัน เครื่องประดับแบบนี้นะคะ เค้กมีอย่างละชุด สุดท้ายแล้วพอเวลามาเช่าใกล้ๆถึงวันแล้วนะคะ ไม่มีเซ็ตที่สวยๆหรือว่าไม่มีเซ็ตที่เข้ากับตัวเรา ดังนั้นใครที่แบบสนใจแล้วมี plan แล้วนะว่าจะแต่งงานนะแนะนำว่าให้จองล่วงหน้ามาเลยก็ได้ค่ะ สามารถที่จะเช่าสร้อยข้อมือเพิ่มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครที่อยากจะดูเซตอื่นๆในนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามเค้กได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูในเซตหน้า เซตหน้าจะเป็นเซตไหนดีนะ กดติดตามไปเลยค่ะ